อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้อ้อจะพาทุกคนมาทำหัวนมต้มนะคะ ซึ่งจะเอาไว้ใช้แทนนมข้นจืดนั่นเองนะคะสำหรับร้านไหนที่เป็นเมนูนมที่แบบเป็นเมนูนมขายดีนะคะ ตัวนี้เราจะใช้สำหรับแทนเขาเรียกว่าลดต้นทุนนะคะ ลดต้นทุนในการชงน้ำของเรานะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องเอาไปเขาเรียกว่าบรรจุขวดนะคะ เป็นน้ำหวานบรรจุขวดขายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถลดต้นทุนได้นะคะ โดยวัตถุดิบวัตถุดิบนะคะ ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่ครีมหอมนมสดนะคะ เดี๋ยวอ้อจะพาทำนะคะทุกคนไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ น้ำที่เราใช้ก็จะประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ นี้ หนึ่งพัน นะคะ อันนี้เปิดไฟไว้นะคะ แล้วก็ใส่อีก ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ หนึ่งลิตรครึ่งนะคะ ทุกคน ต้มน้ำให้เดือดก่อนเลยจ้า ขั้นตอนนี้นะคะ ในการต้มน้ำเราเปิดไฟแรงได้เลยนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ตัวครีมหอมนมสดของเราลงไปนะคะ ตอนนี้เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของครีมหอมนมสดลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะ พอดีแกะตรงปากถุงมันอ่ะ ให้ดูยี่ห้อนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ปริมาณที่ใส่ก็คือ ห้าร้อย กรัมนะคะ ครึ่งกิโลนั่นเองนะคะ ก็จะใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเบาไฟนะคะ ให้เป็นไฟกลางนะคะ ก็คนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการปิดไฟรอให้เย็นตัวลงนะคะ แล้วก็บรรจุขวดเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้แทนเป็นตัวนมสด ไอ้นม นมข้นจืด ก็จะลดต้นทุนไปได้นะคะ สำหรับคนที่แบบมีเมนูที่เป็นเมนูนมๆอย่างเงี้ยค่ะ เยอะๆนะคะ หรือว่าใช้ทำบรรจุขวดขายอะไรเงี้ยค่ะ นี่ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หัวนมต้มของเรานะคะ ก็เย็นตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ขวดแบบนี้นะคะ เพื่อเก็บไว้นะคะ เพื่อใช้สำหรับในการชงน้ำดื่มน้ำปั่นแบบนี้นะคะ หาขวดหรือว่าหาภาชนะมาใส่ไว้แบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของหัวนมต้มนะคะ เอาไว้ใช้ทำเมนูอื่นๆ เมนูอร่อยๆนะคะ เมนูน้ำดื่มน้ำปั่นที่ใช้นมแบบนี้นะคะ ใช้แทนนมจืดได้เลยนะคะ นมข้นจืดนะ ใช้แทนได้เลยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราลดต้นทุนไปนั่นเองนะคะ ก็ง่ายๆมากๆเลยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะทุกคน ก่อนจากกันนะคะ เช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับเขยเทวดาแฟมิลี่ด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ